สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับกิจการที่ให้บริการเกี่ยวกับการจัดส่งสินค้าแบบด่วนนะคะ จัดส่งพัสดุต่างๆ จัดส่งเครื่องอุปโภคและบริโภคนะคะ ตั้งแต่ชิ้นเล็กๆ ไปยันชิ้นใหญ่ๆนะคะ รวมไปถึงจนกระทั่งการรับจ้าง moving ขนย้ายบ้าน ออฟฟิศ อุปกรณ์สำนักงานต่างๆค่ะ โดยเป็นขนส่งชื่อดังนะคะ สัญชาติไทย ก่อตั้งโดยคนไทยค่ะ เป็นของตระกูลสุวิทย์ศักดานนท์นั่นเองนะคะ กิจการที่ว่านั้นก็คือนิ่มเอ็กเพรสนั่นเองค่ะ ที่เปิดรับใช้และให้บริการคนไทยมามากกว่า 10 ปี จนในปัจจุบันนะคะนิ่มเอ็กเพรสได้มีความพร้อมในด้านการให้บริการมีระบบโปรแกรมและอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะคะ ตั้งแต่การคัดแยกสินค้าด้วยบาร์โค้ดค่ะ เพื่อแยกสินค้าไปยังปลายทางนะคะ อีกทั้งยังมีระบบออนไลน์นะเพื่อกระจายสินค้าไปทั่วประเทศค่ะทำให้ลูกค้าแบบเรานะคะ สามารถติดตามสินค้าได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ผ่าน mobile application นะคะแบบ real time เลยค่ะ การันตีคุณภาพนะคะด้วยระบบบริหารมาตรฐาน ISO 9001 ปี 2015 ค่ะ ด้านการจัดส่งสินค้านะคะภายในประเทศ และมากไปกว่านั้นนะคะ ยังมีทุนจดทะเบียนของกิจการมากกว่า 300 ล้านบาทค่ะ และมีจุดพักสินค้านะคะ ทั่วทุกอำเภอในประเทศไทยขยายจนไปสู่นะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศข้างเคียงค่ะ นี่ก็เป็นเพียงประวัติคร่าวๆนะคะ ของนิ่มเอ็กเพรสต่อจากนี้ไปนะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะได้ไปพูดคุยและพบปะกับผู้จัดการนิ่มเอ็กเพรสสาขาพิษณุโลกค่ะ เราไปกันเลยค่ะ
โอเคนะคะตอนนี้เรานะคะก็ได้มาอยู่กับพี่แดงแล้วนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการสาขาสวัสดีค่ะพี่แดง
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะอยากให้พี่แดงเล่าถึงประวัติของนิ่มเอ็กเพรสที่นี่นิดนึงค่ะ
ก็คือนี่มีเพจที่นี่สาขาพิษณุโลกนะครับเปิดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับผม
ค่ะ
ก็คือแยกมาจากขยายมาจากนครสวรรค์
อืม
คือตรงนี้เป็นที่ตั้งที่สองตอนแรกที่แรกอยู่ตรงผักบุ้งเหินฟ้าแล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อย้ายมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะเริ่มแรกมีพนักงานประมาณกี่คนคะพี่ตั้งแต่ที่พี่แดงบริหารมา
ที่มาตอนแรกมีพนักงาน3 คนคนรถอีก3 คันก็เป็น6 คน
อืม อืมค่ะแล้วก็พี่แดงนี่ได้รับเป็นแบบแต่งตั้งเป็นผู้จัดการได้ไงคะ
ก็คือเหมือนพี่ตอนแรกก็เป็นพนักงานครับคือเป็นพนักงานอยู่ที่นครสวรรค์ก็คือพอดีโอกาสดีพี่เป็นคนที่นี่คนพิษณุโลกพอดีไงแล้วเขาจะมาเปิดสาขาที่นี่เขาก็เลย
อืม อ๋อ ได้โอกาส
ได้โอกาสได้มาทำที่นี่ครับ
ค่ะพี่แดงโลจิสติกในความหมายของพี่แดงเนี่ยพี่แดงแบบให้ความหมายว่ายังไงคะ
โลจิสติกในความหมายผมนะครับก็คือเรารับส่งจากลูกค้า
ค่ะ
ส่งถึงมือลูกค้าโดยสมบูรณ์สินค้า ไปโดยจากต้นทางถึงปลายทางโดยไม่มีบุบสลายครับ
อืมที่หนูทราบมาก็คือว่าประมาณว่าเป็นคลังสินค้าด้วยรับ
อ๋อคือถ้าเป็นที่นี่คือที่นี่คือจะยังไม่รับคลังบริหารจัดการคลังคือถ้าเป็นคลังจะส่วนใหญ่เป็นสาขาใหญ่คือที่นี่ก็คือรับส่งสินค้าคือรับ
อ๋อ
door to door หน้าบ้านมี
อืม
cold chain มีรับเหมา
รับเหมาในที่นี้คือรับ
moving ครับก็คือรับขนย้ายบ้านขนย้ายหอเงี้ยครับผมครับ
อืมย้ายบ้านออฟฟิศของทั้งหมดเลย
ก็คือเราบริการรับส่งคือขน รับส่งถึงที่รับแพ็ครับบริการแพ็คหมดครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วก็สินค้าอะไรบ้างคะที่นิ่มเอ็กเพรสแบบว่าตั้งไว้เลยว่าไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะจะมีไหม
ก็คือเป็นพวกสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมยาเสพติดสิ่งถูกกฎหมาย ก็
ตางๆเนาะอบายมุขต่างๆเนาะ
ทั่ว่ไปครับก็คือ ครับ
พี่แดงคิดว่าจุดเด่นนะคะของนิ่มเอ็กเพรสของสาขาเรานี่คืออะไรคะพี่
จุดเด่นของนิ่มเพที่สู้แข่งนะคือจุดของเราส่งของชิ้นใหญ่น้ำหนักมากราคาไม่แพงครับผมครับ
อืม อืมแล้วก็เปิดบริการ
เปิดบริการถึงตั้งแต่วันจันทร์ไม่มีวันหยุดครับจันทร์ถึงวันอาทิตย์จะหยุดเฉพาะสงกรานต์ปีใหม่
อ๋อ ค่ะแล้วก็คิดว่าจุดด้อยของกิจการของเราคืออะไรคะก็ให้พี่แดงตอบเฉพาะแบบว่าที่พี่แดงเจอเป็นปัญหาของสาขาก็ได้ค่ะ
จุดด้อยของเราคือ พื้นที่เรายังไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่แต่ก็เกือบครอบคลุมคือส่งบางพื้นที่อาจจะมีฝากส่งต่อบ้างเป็นพื้นที่ห่างไกล
อืม เป็นที่ยังไม่ค่อยครอบคลุม
จุดด้อยของเราคืออย่างบางทีคือสู้แข่งกับราคาของเขาไม่ได้อีกอย่างนะครับผมก็คืออย่างพวกขนส่งอื่นเนี่ยเขากดราคากันจนแทบ จะไม่เหลือครับผม
อ๋อก็เหมือนแบบว่าต่ำจนเกินไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอืมแล้วก็ปัญหาที่พบบ่อยค่ะในการทำงานของนิ่มเอ็กเพรสนะคะ
อืมครับผม ปัญหาที่พบบ่อยก็คือ สินค้าส่งไม่ถึงตามกำหนดของลูกค้าบ้างเงี้ยลูกค้าก็บ่นอะไรเงี้ยคือสินค้าอาจจะเสียหายจากเกินการจัดเรียงบ้างอะไรประมาณนี้
ต่อแต่มันก็เป็นปัญหาหลักๆอยู่แล้วนะคะปัญหาที่ต้องเกิดอยู่แล้วเกี่ยวกับกิจการการขนส่งนะคะก็ต้องมีกันบ้างค่ะแล้วก็อยากทราบนิดนึงค่ะพี่ช่วงโควิด-19
ปัญหาหลักๆครับผม
เนี่ยกิจการนิ่มเอ็กเพรสของเรานะคะที่สาขาเนี้ยมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
คือถ้าช่วงแรกโควิดเมื่อปีแล้วอะ ไม่ได้ผลกระทบของก็คือเหมือนจะมีลูกค้ามาส่งของเยอะด้วยเพราะลูกค้า
อืมดี
ส่วนใหญ่อยู่แต่บ้านครับผมครับก็คือจะใช้ door to door คือแบบ คือลูกค้าออกไหนไม่ได้ก็คือใช้ขนส่งมากขึ้น อืม
อืมก็เป็นผลดีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ เป็นผลดีส่วนใหญ่ก็คือถ้าผลไม่ดีคืออย่างมากคือเศรษฐกิจไม่ดีครับผมก็คือลูกค้าอาจจะใช้จ่ายน้อยคือสั่งของน้อยลงส่งก็ทำให้เราก็
อืม
ไม่ค่อยมีของส่งมากเท่าไหร่ครับผมครับ
อืมแล้วก็หนูอยากทราบว่ารายได้ต่อปีของสาขาเนี่ยเปิดเผยได้ไหมคะว่าจะประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคร่าว
ได้ครับต่อปีต่อเดือนต่อเดือนอยู่ประมาณ1.5 ล้านถ้าต่อปีก็ประมาณ
ๆโอ้
นั้น20ได้ครับผม20 ล้านได้ครับผมครับ
โอ้ค่ะ
อันนี้เฉพาะสาขานะครับผม
ค่ะอ๋อแล้วก็การคำถามท้ายๆแล้วนะคะหนูอยากทราบว่าพี่แดงมีแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้พี่ มาเข้ามาบริหารงานในนิ่มเอ็กเพรสของเราค่ะ
ก็คือบริษัทนิ่มเพชรนะครับผมก็คือ อยู่แบบพี่แบบน้อง
อืม
คือผู้บริหารเขาคือทำงานแบบ เอื้อกันครับผมก็คือเหมือนพี่เหมือนน้องคือ
คุยกันได้เนาะอืม
ไหนหย่อนคุยกันได้คืออันไหนถ้ามีปัญหาหนักเราก็คุยกันคือ
สบายสบาย
ไม่ได้ ครับผมก็คือสบายทำด้วยแต่ด้วยเน้นด้วยการทำงานครับผมครับ
อืมเน้นเป็นที่การทำงานนะคะแล้วก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เราก็จะรบกวนพี่แดงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะพี่แดงขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม